ทุ่งทองกวาวคราวนี้ไม่มีเธอมา ทุ่งชัยพิทยา ถึงคลาเงียบเหงา
ทางฝ่ายแผนงานก็ได้มี เอกสาร ให้ทุกฝ่ายได้ไปจัดทำได้ไปดำเนินการได้ไปประชุม PLC
PLC กันมาแล้ว
ครับเพื่อจะได้มานำเสนอในต่อไปนี้ นะครับ ในต่อไปคงอีกไม่นาน
เชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองนะคะคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราได้มาประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสรุปงานและจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะคะ ณ บ้านไร่ลาวหมู่ 2 อำเภอ
ไม่แปลเป็นอื่น ยังยืน
วันนี้ถือว่า เป็นวันที่อากาศดีมาก ที่เราได้มีโอกาสมา อาบน้ำฝน ได้มีการลงสัมมนานอกสถานที่ครั้งแรกเนาะตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่4 ปีแล้ว
วอนลมเกี่ยวใจ
ครับขออนุญาตสรุปโครงการนะครับงบประมาณปี 2563 ครับ 13 โครงการนะครับ แล้วก็มีโครงการพิเศษอีกหนึ่งโครงการ ซึ่งเราได้รับงบประมาณจากกลุ่มโรงเรียนรัชมังคลาภิเษกนะครับโดยนำโดยท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์จันทรัตน์และ งบประมาณนะครับ 299,038 บาท ใช้เกินไป 199,038 บาทนะครับ
สวัสดีครับ ในการสัมมนา วิชาการในครั้งนี้ เป็นการ SWOT เป็นการใช้ SWOT Analysis เป็นการวิเคราะห์องค์กร และวิเคราะห์ โครงการต่างๆที่ได้จัดทำไปแล้ว เพื่อ จะได้รู้ถึง ความ เป็นประโยชน์ หรือรู้ถึงข้อบกพร่องของแต่ละโครงการ และ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้น เพื่อให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุด สิ่งใดที่ยังไม่พร้อม ที่เป็นปัญหาก็จะได้แก้ไขแล้วก็ค่อยๆพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปการสัมมนาครั้งนี้จะ มีประโยชน์ต่อทั้งคณะบุคลากรทั้งหมด เพื่อที่จะนำไปพัฒนา ตัวนักเรียนและพัฒนาโรงเรียนในลำดับต่อไปขอขอบคุณครับ
ฝากเพลงนี้ไปถึงกัน อย่า
ของ ฝ่ายวิชาการ นะครับ6กิจกรรม โดยกิจกรรมหลักๆจะเป็นคุณครูกรุณารับประโคนนะครับรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบเริ่มตั้งแต่นิเทศภายในค่ายส่งเสริม ความรู้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษปลอดศูนย์ปลอดรอซ่อมเสริมนักเรียน ประเมินสมรรถนะสำคัญทางหลักสูตรแล้วก็ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับการอ่านคิดวิเคราะห์ แล้วก็เขียนนะครับ ในปีงบประมาณ 63 นะครับเราจะได้งบประมาณเราจัด 1,229 2,999 บาทนะครับ ซึ่ง ปีนี้นะครับเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับเราตั้งเหมือนเดิมนะครับส่วนอื่นๆเราไม่มีใช้ นะครับ ครับผมสำหรับการมาSWOT นะครับ ของโรงเรียนทุ่งไชยพิทยารัชมังคลาภิเษกในวันนี้นะครับก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้ มองดูนะครับจุดเด่นจุดด้อยของตนเองนะครับในการ พัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะครับซึ่งในส่วนของการบริหารนะครับก็ มุ่งที่จะส่งเสริมนะครับในส่วนที่เป็น จุดเด่นนะครับของโรงเรียนนะครับในส่วนที่เป็นจุดด้อยนะครับเราก็จะ พัฒนานะครับควบคู่กันไปนะครับเพื่อเป้าหมายในการ ทำให้ลูกๆนักเรียนนะครับประสบกับ ความสำเร็จนะครับที่แต่ละคนตั้งใจไว้นะครับขอบคุณครับ
ขอนำเรียนที่มาที่ไปนิดนึง ทางฝ่ายกิจการได้ เอกสารจากฝ่ายแผนงานในเรื่องของการใช้งบประมาณ ในช่วงของชั่วโมง PLC ของฝ่ายย่อย ก็ขอนำเรียนว่า งาน โครงการงานถ้าเป็นกิจกรรมนี่ทางฝ่ายกิจการนักเรียน ได้สรุปเอกสารเป็นรูปเล่มนะครับเป็นการประเมิน
แต่ปีการศึกษาหน้าจะให้คุณครูปริ้นออกมาส่งกรอกเสร็จปั๊บคุณครูปริ้นด้วยปริ้นเสร็จแล้วก็เข้าเล่มไว้นะคะเราจะได้รู้ว่าปีการศึกษาเนี่ยมีเด็กที่ยัง ก็เพราะฉะนั้นครูที่ปรึกษาม.ต้นก็จะได้ส่งเอกสาร2ฉบับนะคะฉบับที่1เป็นการเยี่ยมบ้านของโรงเรียนทั่วไปอีกฉบับหนึ่งจะเป็นการเยี่ยมบ้านในรูปแบบนักเรียนยากจน
ใจผิดก็เลยสรุปออกมาว่าถูกต้องดังนี้ 1 โครงการส่งเสริมงานฝ่าย 9,000 นะครับมี2กิจกรรมเหลือ400 บาทครับอ้าว สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษก ได้มาประชุมแล้วก็สรุปแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 กิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ได้ประโยชน์ ต่อกับบุคลากรเป็นอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลให้ บุคลากร มีขวัญกำลังใจในการทำงาน นะครับยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้น จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ปกครองผู้นำนักเรียนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของนักเรียนทุกภาคส่วน ซึ่งงานนี้ โรงเรียนได้มาสรุปการดำเนินงานของทุกๆฝ่าย หาปัญหาอุปสรรคหาจุดแข็งจุดอ่อนนะครับแล้วก็ นำปัญหาอุปสรรคนี้ไปปรับปรุงแก้ไขในปีงบประมาณ 2564 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการมาประชุมแล้วก็สรุปงานในครั้งนี้ นอกจากจะได้งานแล้วยังเป็นการผ่อนคลายเป็นการให้ขวัญและกำลังใจของบุคลากรในการทำงานนะครับซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและ ประสิทธิผลต่อการทำงานเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเห็นดีด้วยกับโครงการของฝ่ายแผนงานนี้นะครับอยากจะให้มีเป็นประจำทุกปีซึ่งบุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้สรุปงานซึ่งจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาในปีต่อไปขอบคุณมากครับ
ทุ่งชัยพิทยา ตั้งตารอค
นะครับกิจกรรมที่เราทำก็คือจัดทำแผนนะครับ ฝ่ายบุคคลนะครับทีนี้นะครับงบประมาณนะครับที่เราได้กำหนดไว้ในแผนนะครับก็จะมี เพียง500 บาท ทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็ทุกโครงการที่ท่านเห็นเป็นคำว่าศูนย์นั่นก็คือหมายความว่านะครับเราทำแต่เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณนะครับก็จะเหลืออยู่ตรงนั้นแหละนะครับในแผนนะครับ
อุดมการณ์จะสาน
งานแผนงานและงบประมาณเราได้เงินมา 10,000 บาทนะคะเราใช้ไป 8,484 บาทนะคะเหลือ 1,516 บาทโครงการที่2นะคะเป็นโครงการซ่อมแซมคุรุภัณฑ์ของโรงเรียนนะคะได้มา 50,000 บาทประมาณการแล้วเราใช้ไปนะคะประมาณ 40,000 บาทเราเหลือเงินอยู่ประมาณ 10,000 บาทในปีงบประมาณ 63 ที่ซ่อมคุรุภัณฑ์ของโรงเรียนนะคะทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องปรินเตอร์ของสำนักงานทุกฝ่ายนะคะทำโครงการมาได้รัดกุมนะคะแล้วก็ใช้เงินได้คุ้มค่าไปได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเรามีทั้งพ่อครูที่เก่ง ค่ะวันนี้นะคะที่เราได้นำคณะครูมาจัดทำ SWOT นะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาโรงเรียนนะคะเพราะว่าการทำ SWOT ของเราเราจะนำทั้งจุดแข็งนะคะจุดอ่อนของโรงเรียนที่เราได้ดำเนินการมาแล้วใน1ปีงบประมาณนะคะเพื่อมาทบทวนแล้วก็จัดทำใหม่เพื่อที่เราจะได้จัดทำงบประมาณปีงบประมาณ 64 นะคะการจัดทำ SWOT นะคะจุดอ่อนของเราเราจะมาดูว่าของเรามีโครงการอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อนมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อนเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะพัฒนาเด็กๆให้ไปในทิศทางที่ตามที่สพฐ.ต้องการนะคะ สำหรับจุดแข็งนะคะก็จะดูว่าโรงเรียนเรามีจุดแข็งในด้านใดบ้างด้านผู้บริหารด้านครูด้านนักเรียนหรือด้านสถานที่เพื่อที่เราจะเป็นตัวหลักนะคะให้โรงเรียนเราไปสู่ทิศทางที่ตามแผนที่เราได้ตั้งไว้นะคะจุดอ่อนนะคะเราก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะจุดเด่นเราก็จะพัฒนาส่งเสริมบุคลากรโรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกให้มีคุณภาพส่งผลต่อนักเรียนโรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกให้ดีขึ้น ต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทุ่งชัยพิทยา ถึงคลา
เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ผู้เรียน มีคุณมีสมรรถนะ ฐานสากลนะครับบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงนะครับและการเปลี่ยนแปลงยุค21นะครับ ในเมื่อเราดูวิสัยทัศน์แล้วเราจะรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันหายไปนะครับ อะไรนะครับ ที่หายอันที่หนึ่งคือเทิดทูนสถาบันแต่ก่อนนี้เราไปแทรกหลายแทรกเนาะ อันนี้อยากจะให้ฝ่ายโครงการของ ในโครงการพระราชดำริเพราะว่าเราคือโรงเรียนราชมังคลาเราควรจะ มีงานต่างหากขึ้นมาเขาเรียกว่ามีเกี่ยวกับการเทิดทูนสถาบันเนี่ยสถาบันมีอยู่3อย่างนะครับ มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างอื่น